แล้วก็กล้องหน้าให้มา 7 ล้านนะครับ ความละเอียดนะครับเป็น HD 30 frame rate นะครับ ก็พอถูๆไถๆพอใช้ได้แหละครับ สวัสดีครับทุกคนหายไปนานเลยกับมือถือย้อนยุคนะครับ วันนี้เรามาดูมือถือย้อนยุคอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ iPhone 7 นะครับ iPhone รุ่นนี้เป็นที่นิยมในอดีตที่ผ่านมานะครับ จนถึงวันนี้ iPhone รุ่นนี้ก็มีอายุการใช้งานถึง 6 ปีแล้วนะครับ แต่ว่ายังอัปเดต iOS 15 ได้อยู่นะครับ ณ ปัจจุบันแต่ก็น่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วนะครับ ย้อนรอยกันนิดนึง iPhone รุ่นนี้เปิดตัวมาเมื่อวันที่ 8 กันยาปี 2016 นะครับ โดยความจุเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มที่ 32 จิกนะครับ แล้วก็สุดที่ 128 จิก ขนาดหน้าจอของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 4.7 นิ้วนะครับ ก็หน้าจอกำลังพอดีพอดีมือนี่แหละ พอร์ตเป็นการเชื่อมต่อ Lightning นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นแรกเลยที่ iPhone ตัดหูฟัง 3.5 นะครับ สั่นสะเทือนไปทั้งโลกเลยนะครับในเวลานั้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชิป A10 Fusion นะครับ แรม 2 จิกนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 นะครับ ใช้สัญญาณ 4G นะครับ 3G 4G ใช้ด้วยกันได้นะครับ แต่ว่า 5G ณ ปัจจุบันก็ไม่ได้รองรับนะครับ โดยที่แบตเตอรี่เจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ 1,960 มิลลิแอมป์ครับ ลำโพงเป็นแบบสเตอริโอนะครับ แต่ว่าเป็นลำโพงเดี่ยวไม่ใช่ลำโพงคู่นะครับ มาพร้อมกับการสแกนลายนิ้วมือนะครับ ซึ่งในเวลานั้นเรื่องการสแกนหน้าไม่ต้องพูดถึงเนาะ เพราะว่าตอนนั้นถ้ามีก็จะเป็นพวก Android ซะมากกว่านะครับ และถ้าย้อนกันไปถึง 6 ปีที่แล้วนะครับ Apple ก็ได้สร้างมาตรฐานการกันน้ำกันฝน IP67 ขึ้นมา พร้อมกับการใส่กันสั่น OIS ใน iPhone รุ่นนี้มาด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ซิมแบบ Nano SIM ก็คือเป็นซิมขนาดที่เล็กที่สุดนั่นแหละครับ ก่อนที่จะมี eSIM นี่ก็คือเป็นซิมล่าสุดนะครับที่ทาง Apple ได้ใส่มาใน iPhone ณ ปัจจุบัน โดยที่สีของเขาเนี่ยมีทั้งหมด 5 สีนะครับ มีดำแล้วก็ดำ Jet Black นะครับ ที่จะเป็นสีที่ซ้ำกันอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นสีทอง สีชมพู สี silver นะครับ โดยรุ่นนี้ก็ใส่ NFC เข้ามานั่นก็คือ Near Field Communication นั่นก็คือการสื่อสารระยะสั้น อย่างเช่นการแตะแล้วเชื่อมต่อหรือว่าการถ่ายโอนข้อมูลนะครับ หรือว่าการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ เช่นRabbit นะครับ ที่ไปแตะบนรถไฟฟ้านะครับ ก็สามารถใช้ NFC ตัวนี้ได้ในปัจจุบันด้วยนะครับ อย่างที่ผมเล่นให้ดูตอนนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความลื่นพอสมควรเลยนะครับ ถือว่าคือถ้าเทียบกับตัว Android ในเรทแบบ 5-6 พันเนี่ย ผมว่าความคล่องตัวเนี่ยอยู่ใน range เดียวกันเลยนะครับ เผลอๆดีกว่าด้วยนะครับ ส่วนการเล่นเกมเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยสำหรับกราฟิกเกมนะครับ ก็อาจจะไม่ได้แบบสีสันสดใสหรือว่าจะลื่นสปูดปี๊ดปาร์ตอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ให้แรมมาแค่2 จิกเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ชิปยังเป็น A10 Fusion นะครับ ตอนนั้นเขาเรียกกันว่า A10 Fusion ไม่ใช่ Bionic เนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องกล้องกันบ้างนะครับ กล้องหลัง 12 ล้าน 4K 30 frame rate นะครับ ในเวลานั้นยังไปไม่ถึง 60 frame rate นะครับ แล้วก็กล้องหน้าให้มา 7 ล้านนะครับ ความละเอียดนะครับเป็น HD 30 frame rate นะครับ ก็พอถูๆไถๆพอใช้ได้แหละครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะใช้ได้ดีเหมือนณปัจจุบันเนาะ โดยที่โหมดต่างๆเนี่ยโหมด Slow Mo ยังมีนะครับ Time Lapse นะครับก็ใส่มาตั้งนานแล้ว โหมดจัตุรัสนะครับ หรือว่าการถ่ายพาโนรามานะครับ อันนี้ Apple ก็ใส่มาตั้งนานตั้งแต่เมื่อ 6 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีการอัปเดตพวกฟิลเตอร์ของการถ่ายรูปนะครับ HDR ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ตั้งแต่ 6 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ Apple ก็ต่อยอดเรื่อยมานะครับ โดยที่ iPhone รุ่นนี้ของผมเป็น iPhone7 iOS สุดท้ายที่อัพนะตอนนี้คือ 15.0.3 นะครับ ความจุ 32 จิกนั่นเอง และ iPhone รุ่นนี้นะครับ หลายๆ คนในเวลานั้นยังโชคดีอยู่นั่นก็คือการแถมหัวชาร์จ หรือว่าหูฟังแบบเสียบสายที่เป็นแบบ Lightning เนี่ยนะครับ แล้วก็มีจำหน่ายในปัจจุบันอยู่ราคาที่ 690 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็น iPhone รุ่นสุดท้ายที่ตัดรูหูฟัง 3.5 ออกนั่นเองนะครับ ก็มาดูกันให้หายคิดถึงนะครับ ใครยังมีอยู่ยังใช้อยู่เป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะครับ และก่อนจบคลิปนี้นะครับ คุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ